สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกท่านทุกคนเลยนะครับข่าวสารที่เอามาอัปเดตในช่วงเช้าเยอะแยะพอสมควรนะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษน่าจะเซ็งครับเลสเตอร์ซิตี้ครับชนะอุทธรณ์รอดโดนตัดแต้มนะครับยินดีด้วยสำหรับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ของคุณต๊อบอัยวัฒน์นะครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับแถลงยืนยันสโมสรชนะอุทธรณ์นะครับในคดีผิดกฎการเงินรอดพ้นจากการโดนตัดแต้มขณะที่พรีเมียร์ลีกผู้ตั้งข้อกล่าวหาแสดงความผิดหวังอย่างแรง ช่วงต้นปีพรีเมียร์ลีกครับสอบสวนจนตั้งข้อหาจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ใช้เงินจ่ายเกินลิมิตนะครับซึ่งกำหนดไว้ที่105ล้านปอนด์ตลอดช่วงเวลา3ซีซั่นก่อนตกชั้นไปแชมเปี้ยนชิพ เลสเตอร์ซิตี้นะครับเพิ่งกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ทำผิดตั้งแต่แรกเลย พร้อมสู้คดีอ้างว่าตามกฎแล้วคณะกรรมการไม่มีอำนาจสั่งลงโทษเนื่องจากตอนที่ตั้งข้อกล่าวหาสโมสรไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีก คณะกรรมการอิสระปัดตกข้อโต้แย้งครับแต่เลสเตอร์ไม่ยอมแพ้ยื่นอุทธรณ์เลยกระทั่งวันอังคารที่ผ่านมาก็คือเมื่อคืนนะครับสโมสรของกลุ่มทุน King Power เป็นฝ่ายชนะคดีนะครับ เลสเตอร์ก็เขียนข้อความในส่วนหนึ่งในความแถลงเขาบอกว่า สโมสรแค่ต้องการทำให้แน่ใจว่าตามกติกาทั้งหลายจะถูกใช้บังคับตามที่ถูกเขียนไว้อย่างแท้จริงในการตัดสินนี้คณะกรรมการอุทธรณ์เห็นถึงข้อบกพร่องหลายอย่างในการร่างกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จุดยืนของเราชัดเจนมาตลอดคือการดำเนินการใดก็ตามตามสโมสรจะต้องเป็นไปตามกฎกติกาที่เกี่ยวข้องเราจึงพอใจอย่างยิ่งกับคำตัดสินเลสเตอร์ซิตี้นะครับจบรอบบัญชีหลังจากตกชั้นไปแชมเปี้ยนชิพเมื่อกลางปีก่อนซึ่งคณะกรรมการอุทธรณ์พิจารณาแล้วยังไม่ชัดเจนพอที่จะบอกว่าสโมสรผิดกฎการเงินระหว่างอยู่ในพรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกนะครับออกแถลงการในเวลาไล่เลี่ยกันพรีเมียร์ลีกแถลงการบอกว่าเราทั้งรู้สึกแปลกใจและผิดหวังอย่างยิ่งกับคำตัดสินรวมถึงการให้เหตุผลที่จำกัดของคณะกรรมการอุทธรณ์ พรีเมียร์ลีกมองว่าคำตัดสินของคณะกรรมการอุทธรณ์ไม่ได้คำนึงถึงเจตนารมณ์ของกฎการเงิน และมันจะเปิดช่องให้สโมสรที่ฝ่าฝืนอาจจะรอดพ้นความรับผิดชอบในสถานการณ์แบบนี้ เป็นเรื่องสำคัญอย่างมากที่พรีเมียร์ลีกจะสามารถบังคับใช้กฎอย่างสม่ำเสมอเพื่อรักษาหลักการของความยุติธรรมตอนนี้เราจะพิจารณาการดำเนินการขั้นต่อไปเพื่อทำให้แน่ใจว่าจะเป็นแบบนั้น เหมือนไม่ยอมครับจากด้านของพรีเมียร์ลีกครับเซ็งเลยนะเลสเตอร์ซิตี้ชนะอุทธรณ์รอดโดนตัดแต้ม อ้าวโอ้โหชนะคดีนั่นแหละครับก็ถือว่าเลสเตอร์รอดพ้นไปนะครับ ก็มีคำตัดสินออกมาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะ อ่ะไปตามกันหน่อยนะครับข่าวสารของโรนัลโดครับล่าสุดก็หมายมั่นปั้นมือนะครับ จะเป็น GOAT ของยูทูบเบอร์เลยนะครับโรนัลโดตั้งเป้าแซงยอด sub ของมิสเตอร์บีสนะครับ ล่าสุดคริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์โปรตุเกสหรือว่า CR7 นะครับชี้แจงเปิดช่อง YouTube ครั้งนี้ เพราะอยากใกล้ชิดกับแฟนคลับมากขึ้น พร้อมตั้งอีกหนึ่งเป้าหมายคือแซงสถิติยอดผู้ติดตามสูงสุดของมิสเตอร์บีทครับเน็ตไอดอลอเมริกัน กลางสัปดาห์ก่อนโรนัลโดในวัย 39 ปีเขาเปิดตัวนะในช่อง YouTube ทางการของตัวเอง ชื่อว่า You are Cristiano นะครับซึ่งตอนนี้ยอด sub อยู่ที่ประมาณ 56 ล้านคนกำลังจะแซงตัวแม่วงการเพลงอย่าง Taylor Swift นะครับ หากนับรวมทุกแพลตฟอร์มโรนัลโดคือบุคคลที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลกครับทำให้มีการคาดการณ์ว่าสถิติใน YouTube ที่มิสเตอร์บีทครองอยู่ด้วยจำนวน 313 ล้านคนอาจจะถูกทำลาย ช่วงแข่งทีมชาติต้นเดือนนี้ครับฝอยทองโปรตุเกสเตรียมเล่นเนชั่นลีกครับพบกับโครเอเชียต่อด้วยสกอตแลนด์ซึ่งโรนัลโดถูกเรียกติดเหมือนเดิมนะครับและระหว่างให้สัมภาษณ์หลังเข้าแคมป์ถูกถามถึงโลกโซเชียลครับพี่โดก็พูดเลยครับพร้อมกับเสียงหัวเราะพี่โดบอกว่า มิสเตอร์บีสบน YouTube ผมจะพยายามทำลายสถิติเขาใน 2 ปี <laughs> อันนี้ก็คือสิ่งที่โดพูดนะครับ ตัวเลขและยอดผู้ติดตามคุณต้องมองสิ่งเหล่านี้จากภาพรวมแต่แน่นอนว่าผมต้องการทำลายสถิติทุกอย่างมีเวลาของมัน ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแฟนบอลกำลังมีความสุขมากขึ้นผมพอใจมากที่สามารถทำแบบนั้น จุดประสงค์ในการเปิดช่องของผมคือต้องการใกล้ชิดกับแฟนคลับมากขึ้นผมคิดว่าพวกเขาสมควรได้รับมัน สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากที่สุดในยูโรคือการสนับสนุนของแฟนบอลในอีก 2-3 ปีข้างหน้าจะเป็นช่วงท้ายของอาชีพผมและการสนับสนุนของแฟนบอลเป็นเรื่องสำคัญที่สุด อันนี้ก็คือสิ่งที่โรนัลโดได้พูดนะครับตอนเข้าแคมป์ทีมชาติโปรตุเกสก็ตั้งเป้าจะแซงยอด sub ของมิสเตอร์บีสเข้าไปในอีก 2-3 ปีนะครับ ก็จะเป็นนักเตะอีกคนที่อยากจะได้แบบว่ามีผู้ติดตามมากที่สุดในโลกอะไรอย่างนี้นะครับ ตามมาต่อเลยครับสำหรับราฮิม สเตอร์ลิงครับไม่เอาเบอร์ 10นะครับอาร์เซนอล confirm ว่าราฮิม สเตอร์ลิงจะใส่เสื้อเบอร์ 30 แทน อาร์เซนอลประกาศยืนยันว่าราฮิม สเตอร์ลิงครับปีกอพอลโลจะได้ใส่เสื้อเบอร์ 30 ระหว่างการยืมตัวจากเชลซีมาอยู่ที่อาร์เซนอล วันสุดท้ายของตลาดซื้อขายครับอาร์เซนอลสร้างความมือฮาคว้าตัวสเตอร์ลิงในวัย 29 ปีเข้ามาจากสิงห์บลูเชลซีด้วยสัญญายืมตัวไม่มีออปชั่นซื้อขาด เบอร์ 10 ของอาร์เซนอลว่างลงครับภายหลังเอมิล สมิธโรกองกลางเดบันย้ายออกจากทีมไปอยู่กับฟูแล่มทำให้มีการคาดการณ์ว่าสเตอร์ลิงอาจจะเข้ามารับช่วงต่อ ยังไงก็ตามครับเมื่อคืนอาร์เซนอลแถลงการบอกว่าราฮิม สเตอร์ลิงครับจะใส่เสื้อเบอร์ 30 ซึ่งเบอร์ 30 นี้เจ้าของคนล่าสุดก็คือแมตต์เทอร์เนอร์ครับนายด่านชาวอเมริกัน ก่อนหน้านี้เบอร์ 30 อาร์เซนอลยังเคยถูกใช้โดยทั้ง SD NKT เอสลีเมสแลนไนนะครับปาร์คชูยองเรียวมิยาอิชิแล้วก็ยอซี่เบนายูนส์นะครับ แม้พลาดเกมล่าสุดซึ่งทีมของอาร์เตต้าเปิดบ้านเสมอไบรตัน 1-1 แต่ช่วงเบรกทีมชาติสเตอร์ลิงจะได้เวลาปรับตัวอย่างเต็มที่เนื่องจากไม่ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษนะครับ ฉะนั้นของสเตอร์ลิงก็กล่าวผ่านสื่อสโมสรเขาบอกว่า ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อดูทุกอย่างของอาร์เซนอลผมแค่คิดว่านี่คือการย้ายที่สมบูรณ์แบบสำหรับผม คุณสามารถเห็นถึงความกระหายและทำผลงานให้ดีขึ้นในทุกๆปีของอาร์เซนอลนั่นตรงกับตัวตนของผมหวังว่าจะสามารถเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ดีและสร้างผลงานให้กับสโมสร ผมเคยทำงานกับอาร์เตต้ามาบ้างที่ซิตี้เขามีคาแรคเตอร์ที่น่าทึ่งและกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับอาร์เซนอล ผมมีความสุขที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งมันคือความท้าทายครั้งใหม่และผมพร้อมที่จะเจอ อันนี้ก็คือสิ่งที่ราฮิม สเตอร์ลิงนะครับได้เปิดใจหลังจากที่ ย้ายมาเล่นยืมตัวกับอาร์เซนอล พร้อมกับรับเสื้อหมายเลข 30 ในการลงเล่นนะครับผมก็ถือว่า เป็นอีกคนที่ต้องมาตามฟอร์มนะครับในช่วง 20 ปลายๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ เหมือน ฟอร์มตกลงไปเยอะเลยครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนสำหรับราฮิม สเตอร์ลิงก็ต้อง กลับมาเรียกความฟิตให้ตัวเองนะครับต้องมาเรียกความฟิตให้ตัวเอง ตามกันต่อครับฟิลโฟเดนโคพาเมอร์โอลี่วัตกินส์ครับถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษหมดเลยนะครับถอนหมดเลยเอาเลยครับแบบนี้งานอ่วมงานหนักเลย สมาคมฟุตบอลอังกฤษครับยืนยันว่าฟิลโฟเดนโคพาเมอร์แล้วก็โอลี่วัตกินส์ครับ3สตาร์แนวรุกขอถอนตัวจากโปรแกรมทีมชาติศึกเนชั่นลีกในช่วงต้นเดือนนี้ครับงามไส้เลยสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษของลีคลาสลีย์ครับกุนซือชั่วคราวเตรียมเริ่มรายการเนชั่นลีกครับไปเยือนไอร์แลนด์แล้วก็เปิดบ้านรับมือฟินแลนด์นะวันที่ 7 แล้วก็ 11 กันยายนตามลำดับเลย โฟเดน พาลเมอร์แล้วก็วัสกินทำผลงานช่วยอังกฤษภายใต้เกเรต เซาเกตเข้าชิงยูโร 2024 ต่างถูกเรียกตัวในตอนแรกนะครับแต่ล่าสุดทั้ง 3 คนเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนร่วมก็ถอนตัวออกไป พาลเมอร์กับวัสกินเดินทางไปเข้าแคมป์รายงานตัวแต่ภายหลังครับประเมินสภาพร่างกายแล้วอังกฤษตัดสินใจให้ทั้งคู่กลับไปที่สโมสรเพื่อฟื้นฟูตัวเองจากปัญหาที่กำลังเจอ ฤดูกาลนี้พาลเมอร์ครับเพลย์เมเกอร์วัย 22 ปีของเชลซีนะครับเป็นตัวจริงให้สิงห์บลูในพรีเมียร์อังกฤษทั้ง 3 นัดแรกทำผลงาน 1 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ ออลิวัตกินกองหน้าวัย 28 ปีออกสตาร์ทที่เสียงานวิลล่าตลอด 3 เกมเหมือนกันแม้ไม่สามารถเบิกสกอร์ด้วยตัวเองแต่ยังจ่ายให้เพื่อนทำ1ประตูนะครับสำหรับฟิลโฟเดนนั้น FA ระบุว่าไม่ได้มารายงานตัวเนื่องจากมีอาการป่วยนะครับโดยโฟเดนเองลงสำรองครึ่งหลังในเกมที่แมนซิตี้ชนะเชลซี 2-0 แต่อีก 2 นัดถัดมาครับต้องบอกว่าโฟเดนเองไม่มีชื่อในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ ก็ถือว่ามีอาการป่วยนะครับสำหรับนักเตะรายนี้ ก็ต้องมาตามต่อไปครับโอ้โหขาด 3 คนเลยขาดทั้งโคพาเมอร์ ฟิลโฟเดนแล้วก็โอลี่วัตกินส์นะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บจี๊ดนะ ก็ต้องมาดูครับว่า3แนวรุก3คนนี้ถือว่าเป็นนักเตะที่สำคัญทั้ง3คนเลยนะครับสำหรับทีมชาติอังกฤษ พอถอน3ตัวพร้อมกันเนี่ยโอ้โหเป็นงานหยาบเลยแบบนี้นะครับผมก็ต้องเอาใจช่วยให้หายแล้วก็ กลับมาร่วมทัพอังกฤษเร็วๆนะครับก็พักฟื้นร่างกายกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มาตามความเคลื่อนไหวกันยาวๆเดี๋ยวเราไปแวะรับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยครับ มาแล้วครับกิจกรรมในเดือนกันยายนนี้ครับอัปเกรดความมันรางวัลคูณ2นะครับกับ U-Score 365 ครับเดือนนี้ครับโอ้โหลุ้นรางวัลได้2เท่านะยิ่งเล่นยิ่งได้เลยนะครับ โอ้โหลุ้น100ก็สามารถมีเพิ่มอีก200นะครับ เล่น 1,000 ลุ้น 2,000 ครับ 10,000 บาทลุ้น 20,000 บาทนะครับผมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมรางวัลคูณ2ที่มอบให้ ในเดือนนี้สำหรับ U-Score 365 ครับเป็นกิจกรรมในเดือน กันยายนนะ1ถึง30 กันยายนนี้เท่านั้นถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @uscore365 นะครับมีแอดนำหน้าด้วยเทียบสีเขียวบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดลดต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับถ้าใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปทิ้งทัวร์แล้วกันครับข่าวสารของราฟินญานะครับ นักจิตวิทยาช่วยไว้ครับราฟินญายอมรับว่าเคยคิดอำลาบาร์เซโลนานะครับเพราะสภาพจิตใจ ราฟินญาปีกฟอร์มแรงของบาร์เซโลนาเปิดเผยเจอความยากลำบากในช่วงแรกจนคิดเรื่องการย้ายออกแต่สุดท้ายไม่ยอมแพ้ขอต่อสู้กับต้นสังกัดโดยได้รับความช่วยเหลือจากนักจิตวิทยา ซัมเมอร์ปีที่แล้วครับแข้งแซมบ้าวัย27 ปีตกเป็นเป้าหมายของสโมสรในซาอุดิอาระเบียรวมถึงถูกเชื่อมโยงไปเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่สุดท้ายครับการย้ายก็ไม่เกิดขึ้น ราฟินญาก็มีเวลาให้สัมภาษณ์กับสื่อกาตาลันเขาบอกว่า ในทุกๆวันต้องมีข่าวผมจะย้ายไปทีมอื่นแน่นอนนั่นทำให้ผมรำคาญใจแม้จะเป็นเรื่องธรรมดาของวงการ ความจริงคือผมต้องการอยู่กับบาร์เซโลนามาโดยตลอดผมได้รับหลายข้อเสนอแต่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมคือการได้อยู่ที่นี่ต่อไป ราฟินญาถูกถามต่อครับเคยมีความคิดจะย้ายออกจากบาร์ซ่าบ้างหรือเปล่าภายหลังเขาย้ายมาจากลีดส์ยูไนเต็ดค่าตัวเกือบ60ล้านยูโรเมื่อปี 2022 เขาบอกว่า ใช่ ผมเคยคิดเรื่องนั้นช่วงเวลา6เดือนแรกที่บาร์ซ่า คือสถานการณ์ที่มันซับซ้อนสำหรับทั้งตัวผมและก็ครอบครัว ผมพัฒนาขึ้นหลังจากฟุตบอลโลกที่กาตาร์และจบฤดูกาลแรกด้วยผลงานที่ดีแต่ต้องเจอความยากลำบากในการปรับตัว ผมคิดเรื่องการย้ายออกหลายครั้งแต่ช่วงเวลาเหล่านั้นผ่านไปอย่างรวดเร็วบาร์ซ่าคือสโมสรใหญ่มากดังนั้นเป็นธรรมดาที่คุณเจอเรื่องที่ยาก ในฐานะนักฟุตบอลคุณไม่สามารถยอมแพ้ ผมมีหลายผลที่ทำแบบนั้น ผมเคยนอนร้องไห้อยู่หลายคืนมีหลายครั้งที่ผมกลับบ้านไปและไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะกลับมาลงซ้อมหรือเปล่า หากไม่ดูแลจิตใจตัวเองอาชีพนี้สามารถทำลายชีวิตคุณ มันเป็นเรื่องง่ายมากที่นักฟุตบอลจะเกิดภาวะซึมเศร้า แล้วละทิ้งทุกอย่างดังนั้นการพบนักจิตวิทยาจึงมีความสำคัญมากสำหรับผม ทุกคนควรทำแบบเดียวกันเพราะมันช่วยเหลือคุณได้อย่างแท้จริง อันนี้คือสิ่งที่ราฟินญาได้เปิดใจนะครับ นัดล่าสุดเมื่อวันเสาร์ราฟินญากดแฮตทริกถล่มเรอัลบายาโดลิด 7-0 ทำให้ซีซั่นนี้ครับผลิตผลงานส่วนตัวไปแล้ว3ประตูกับ3แอสซิสต์จาก4นัดแรกช่วยทีมของฮันซี่ ฟลิกเนี่ยรั้งจ่าฝูงนะครับ เขาก็บอกว่า เกมนั้นเนี่ยช่วยแสดงให้เห็นว่าบาร์ซ่าไม่จำเป็นต้องซื้อผู้เล่นเพิ่มแล้ว เราอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากทั้งในสนามและการฝึกซ้อม อันนี้คือสิ่งที่ราฟินญาได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับโอ้โหก็ถือว่า เฮ้ยฟอร์มดีนะเปิดฤดูกาลใหม่มาเนี่ยโอ้โหฟอร์มสุดยอดครับแจ่มจันทร์เมืองพิจิตรเลยแหละ โอ้3ประตู3แอสซิสต์ครับจาก4เกมแรกถือว่าเล่นดีมากครับสำหรับราฟินญานะ ผมว่านักเตะคนนี้กำลังสร้างผลงานให้ตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ ถ้ายิงแบบนี้บ่อยๆครับโอ้โหมีสิทธิ์หวานจ้อยๆครับ นะถ้าเล่นแบบนี้มีสิทธิ์หวานจ้อยๆยาวๆเลยสำหรับราฟินญาแล้วก็ทางบาร์เซโลนานะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยสำหรับข่าวเช้านี้นะครับ อย่าลืมหาข้าวหาปลากินกันด้วยนะดูแลสุขภาพครับตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน แล้ววันนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับสวัสดีวันพุธนะครับผม สู้ๆนะครับท้อมีไว้ให้ลิงถือนะครับทุกคนสู้ผมว่าทุกคน ผ่านไปได้สบายๆเลยนะครับขอให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับใช้ชีวิตให้มีความสุข ดูแลสุขภาพด้วยครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับมีฝนตกหลายพื้นที่นะครับดูแลสุขภาพด้วยนะ จากใจของผมเองนะครับเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอล รักทุกคนเหมือนเดิมครับจัดไปฮะจวดๆหวานจ้อยๆ